ครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมมิสเตอร์นักแคทเกมกันอีกแล้วครับ แล้ววันนี้ผมมาต่อ EP สองนะครับ หลัง จากที่
I'm the leader of the pack.
EP หนึ่งนะครับ ผมไปเล่นโหมด rank มาครับก็แต่ก็ไม่รอดนะ นี่ rank ก็เพิ่มมานิดหน่อยนะครับ EP สองผมจะใช้เป็นอันนี้นะครับ เขาเรียกว่าอะไรวะ สี่สี่ rank ก็จะมี bot บ้างไม่มี bot บ้างนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับ bye bye เอ้ยไปกันเลย ตอนนี้เราก็มาที่ชุดเกิดแล้วนะครับ จะใช้ปืนนี้ครับ เพราะผมเพิ่งรู้นะครับเขาอัปเดต map นี้มาใหม่ ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นคนนะ อย่าคนครับ ชั้นสอง
ขอปืนหน่อย
หนีดิ สวย
First blood.
ไงผมไม่ค่อยพูดนะครับ
Double kill.
ไอคนแรกอยู่ไหนวะ อยู่นู่นอยู่นู่น คุณก็มาสิครับ ผมไม่กลัวหรอก เรียบร้อยตายครับ สวย แต่แล้วศัตรูคนเมื่อกี้เขาไม่เห็นผมหรือว่าผมก็ยืนอยู่ใกล้ๆ เขาอะ
I may not be a game master,
เออ
<laughs> but I am a master of games.
โคตรฮาเลย อุ้ยมีปืนที่ผมชอบด้วยนี่เอาปืนนี้ปืนผมชอบ ไปครับ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ ไป ไปครับ นี่ไวจังวะเล่นเกมไวจังวะ ไปครับ
Double kill.
ไง
ช่วยด้วย
ไอ้ไง ไว้ครับ ทำไมไม่เข้าโหดกันเลยวะ ปกติตอน
I may not be a game master,
ตอนนี้ก็โหดใช่ไหม
<laughs> but I am a master of games.
ไป ใครที่สนใจอยากเล่นกับผมนะครับพิมพ์ชื่อมาได้เลยนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ ไป ฝ่ายนะเขาแต่งตัวดีนะเขาแต่งตัวเท่นะผมไม่รู้ว่าจะเก่งที่แท้
First
Blood.
เขาอยู่ไหนวะ
Double kill.
เฮ้ย เขาอยู่ข้างบน
Double kill.
เหลือผมคนเดียวแล้วศัตรูมีสองคนเอาไงเอาแล้วไง
Triple kill.
เอาแล้วไง สวยแล้ว ไม่ใช่สวย แต่สวย
Triple kill.
ตัวนั้นไม่ลงมาก็ให้มันอยู่ข้างบนนั่นแหละ ตายดิ เก็บสี่หมดตี้ครับ มา ต่อ อี พี สองนะครับ
I may not be a game master, but I am a master of games.
มาเราซื้อเกาะก่อน นะครับ ถ้าไม่เสียงรบกวนขออภัยนะครับ เอาวะสี่ศูนย์เปล่า เอาวะเอาวะ โอ้ย <coughs> ไปครับไปไป เขาไม่ได้อยู่นี่นี่หว่ารู้แล้วไปไหน ไหนหมดวะ ตายหนึ่ง ตายสอง
Double kill.
มันอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ เอาแล้วตายแน่ตายตายตาย แล้วใครวะน่ะ ก็จบเกมเลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวครับ เอาละครับมาตาต่อไปฮะแพ้รอบ
I may not be a game master,
คอบครับ
but I am a master of games.
เหมือนเดิมครับซื้อปืนที่ชอบ ไม่เป็นไรแพ้แล้วเอาใหม่ได้ ไปครับ สาม สามตัว เมื่อกี้เราสิบตัว เอ้า เฮ้ย โอ้ทำไมไม่สู้มันน่ะ
First blood.
เย้
Double kill.
ยิงดิยิงดิเพื่อน โอ้แล้วดูเดินดิ ใช้การได้ไหมน่ะ โอ้เนาะแพ้ ชัวร์ตอนเนี้ยแพ้ ผมว่าแพ้อะยังไงก็แพ้ เฮ้ยสนใจตัวข้างล่างเลยดิ นั่นแหละ เอาแล้วไม่ยิงเหรอวะ ไม่มีมือไง นั่นนาว่าแหละ โอ้เนาะ ถ้าไม่เสียงรบกวนขออภัยนะครับ
I may not be a game master, <laughs> but I am a master of games.
โอ้ไปครับผมไม่อยากให้คลิปยาวเลยผมไปตอนตั้งจบเลยแล้วกันนะ เอาละครับตอนนี้สูสีครับสามสามมาดูกัน ว่าใครจะชนะใครจะแพ้ เราต้องขยันซื้อไอ้วอลแล้วว่ะ ไม่ซื้อไม่ได้ ไปครับ รองเท้าได้จากเพื่อน รองเท้าฟรีจากเพื่อน จะรอตรงนี้ เขาดักฝั่งนู้นกันว่ะ ยังไง สวย เพื่อนให้เวลานายยิงใครได้อะนายต้องซ้ำศพเลยนะ เพราะว่าถ้านายยิงใครดาวแล้วเดี๋ยวเพื่อนมันจะมา ใช่ครับ ตายตาย เอ้าโดนลัดคิว หัวแตกนัดเดียวตายครับ นั่นแหละสวย เย้จบไปแล้วครับ มา มาดูกันได้กี่ดาว ได้หนึ่งดาว โอ้โน ใครครับประเกิด อ๋อคนที่ผมเล่นด้วยนะครับ แต่ผมเข้าไปหน้าเกมไปรับของอะไรก่อนให้เสร็จครับเดี๋ยวผมจะปิดคลิปไปแล้ว <coughs> ผมได้ของเลยเนี่ย
เลือดมันเดือดคลั่งไปหมด
ว้าวเสียง จี เอ็ม นี่ว่ะ โอเคครับก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็ลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำ อี พี สามต่อนะครับใครที่อยากเล่นกับผมนะครับพิมพ์ชื่อมาได้เลยครับ โอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
I'm the leader of the pack.
สวัสดีครับบ๊ายบาย